จากผลโหวตแชมเปี้ยนต่อจากเซนนาและเทรชตัวที่สองครับก็คือตัวของ Zoe ซึ่งประวัติของนางแกจริงๆแล้วนะครับก็จะคล้ายๆกับประวัติที่ผมเล่าไปในช่วงต้นปีนั่นแหละแต่ที่จะเพิ่มมาจากต้นปีนะครับก็คือในวิดีโอนี้ผมจะเพิ่มเติมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมนั้นเพิ่งไปหามาได้เอามาใส่ในวิดีโอนี้กันโดยประวัติของ Zoe นะครับในปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยทำให้เรานะครับมั่นใจในข้อมูลบางข้อมูลได้อย่างชัดเจน โอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยกับประวัติของ Zoe The Aspect of Twilight ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับผม MasterNova เป็นหนึ่งครั้งนะครับที่เรานั้นจะมาทำประวัติของแชมเปี้ยนต่อจากนามิ และตามผลโหวตนะครับต่อจากประวัติของ Zoe จะกลายเป็นประวัติของกาเรนแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปประวัติของกาเรนเนี่ยอาจจะมาช้ากว่านี้สักประมาณ สองถึงสาม วันเพราะว่าผมนะครับต้องการเวลาที่จะไปอ่านพวกเรื่องสั้นแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆด้วยแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่าในวิดีโอนี้ก็คือประวัติของ Zoe เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆคนต่างชื่นชอบนะครับตั้งแต่ตอนที่นางแกเนี่ยได้เข้าสู่เกม League of Legends ซึ่งเป็นตัวละครระดับ Aspect นะครับซึ่งเป็นระดับที่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ตามในเรื่องในช่วงนั้น แต่พอนางแกได้เข้ามานะครับมันก็เริ่มมีเนื้อเรื่องแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามา ทั้งเนื้อเรื่องของพวกดาคินหรือแม้แต่เนื้อเรื่องของมังกรอวกาศอย่างเอโซ โต้ของ Zoe เนี่ยแหละครับก็เป็นเหมือนกับสะพานเชื่อมในความสัมพันธ์เหล่านั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าประวัติของ Zoe เนี่ยจริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วหนึ่งครั้ง ซึ่งมันก็แค่การเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับให้เราได้รับรู้ว่าตาม TimeLine จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Zoe นะครับเป็นยังไงบ้างโดยตามประวัติเก่านะครับตัวของ Zoe เนี่ยจะถูกระบุไว้ว่าอยู่ทางฝั่งของรูนาริแต่ว่าในประวัติใหม่นะครับไม่ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนั้นเพราะตามประวัติใหม่แล้วนะครับทั้งชนเผ่าโซลาริกับรูนาริเนี่ย ชนเผ่ารูนารินะครับยังเป็นชนเผ่าที่เหมือนกับเป็นเงาอยู่เรียกได้ว่าไอชนเผ่าลูน่าเนี่ยครับเป็นชนเผ่าที่ไม่มีหมู่บ้านหรือว่าแกนสารชัดเจนเลย เพราะชนเผ่าลาคอนะครับชนเผ่าพื้นเมืองของ Targon เนี่ยคนส่วนมากนะครับจะเป็นคนที่นับถือดวงอาทิตย์หรือก็คือเป็นพวกโซลารินั่นแหละโดยตามประวัตินะครับตัวของ Zoe นั้นเป็นเด็กสาวที่อยู่ในชนเผ่าของลาคอโดยที่เธอนะครับเป็นเด็กที่ชื่นชอบในการเล่นสนุกมากกว่าการฟังพวกคำสอนของพวกอาจารย์ทำให้เธอนะครับมักจะกลายเป็นเด็กปัญหาในสายตาของพวกคณาจารย์อยู่เสมอแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ Zoe นั้นอาจจะทำเกินไปหน่อยจนตัวของเธอนะครับถูกเหล่าคณาจารย์เนี่ยตามไล่ล่าโดยที่ตัวของ Zoe นะครับก็เหมือนกับแบบคิดว่านั่นเป็นการวิ่งไล่จับไงเธอนะครับก็หนีพวกคณาจารย์เนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนเธอนะครับถูกต้อนไปจนถึงเชิงผาในเชิงหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนะครับที่ Aspect of Twilight ที่เห็นความแก่นของ Zoe เนี่ยก็เริ่มรู้สึกชอบใจ เขานะครับก็เลยเสกของหกสิ่งให้กับ Zoe ซึ่งมันก็จะมีพวกแบบถุงเหรียญทองที่มีแต่เงินแบบเป็นกอบเป็นกำดาบอาวุธตำราแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วพรมนั่งสวดเชือกไหมอันแสนงดงามแล้วก็ลูกบอลของเล่นซึ่งของที่ Aspect of Twilight นะครับทำการเสกให้ Zoe เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นการทดสอบ Zoe ไงว่าเด็กที่รักสนุกอย่างเงี้ยจะเลือกอะไรนะครับในสถานการณ์ที่น่าสิ่วน่าขวาน ซึ่งแน่นอนครับคนอย่าง Zoe เนี่ยเลือกตัวของลูกบอลของเล่นอยู่แล้ว คือนางเกนะครับสนใจความสนุกมากกว่าบทลงโทษที่เหล่าคณาจารย์จะมอบให้เธอทำให้เธอนะครับเลือกลูกบอลมาเตะเล่นมาโยนเล่นนะโดยที่ไม่ได้สนใจหน้าอินหน้าพรหมเลย แต่คนที่สนใจนะครับคือ Aspect of Twilight เขานะครับรู้สึกชอบใจในความแก่นของ Zoe มากๆ เรื่องนั้นเองครับก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยทำการเปิดประตูมิติและพา Zoe นะครับขึ้นไปยอดเขา Targon เพื่อให้ตัวของ Zoe นะครับกลายเป็นภาชนะให้กับ Aspect of Twilight โดยในเหตุการณ์นี้นะครับเหล่าคณาจารย์ที่เป็นเผ่าราคอเนี่ยก็ได้แต่ยืนอึ้งในความเป็นอย่างเงี้ย แต่เอาเป็นว่านะครับตัวของ Zoe นั้นก็ไม่เคยกลับมาหาเผ่าราคออีก และเธอนะครับก็ได้ใช้พลังของ Aspect of Twilight เนี่ยร่อนเร่ไปตามจักรวาลที่กว้างใหญ่นะครับเพื่อตามหาเหล่า Celestial หรือว่าเหล่าตัวตนระดับ cosmic ให้มาเป็นเพื่อนเล่นกับเธอนั่นเอง โดยหนึ่งในเพื่อนเล่นที่ Zoe นะครับรู้สึกชอบใจมากที่สุดก็คือตัวของ aurelion sol นั่นแหละ คือตัวของ Zoe นะครับคิดว่าตัวของเอโซเนี่ยเป็นเหมือนกับ Space Puppy อ่ะหรือก็คือเจ้าหมาอวกาศนะครับ เนื่องจากพลังของ Aspect of Twilight ที่เธอมีเนี่ยมันพอพอจะอพอฟัดพอเหวี่ยงกับเอโซได้ แต่มันก็เพราะว่าพลังของเอโซบางส่วนนะครับถูกมงกุฎเนี่ยจองจำไว้ทำให้เธอนะครับยังสามารถเล่นสนุกกับเอโซได้ และถึงแม้นะครับว่า aurelion sol จะรู้สึกรำคาญในตัวของ Zoe มากๆ เขานะครับก็ไม่สามารถทำร้ายตัวของ Zoe ได้เนื่องจากคำสาปของมงกุฎนั่นเอง แต่สุดท้ายนะครับช่วงเวลาของการเล่นสนุกของเธอเนี่ยก็ได้จางหายไป เมื่อเธอนะครับถูกเรียกตัวกลับมาโดยเหล่า Celestial ที่อยู่ที่ Targon ซึ่งหน้าที่ของ Zoe จริงๆแล้วนะครับเป็นเหมือนกับ Messenger of Targon หรือก็คือผู้ส่งสารแห่ง Targon นั่นแหละ โดยที่เธอนะครับถูกเรียกกลับมาอย่าง Targon เพราะว่ามันกำลังจะมีเหตุการณ์ร้ายบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เธอนะครับกลับมายังบ้านเกิดอย่างรูนเทอร่า ในตอนที่เธอนะครับกลับมาเธอได้พบว่าเวลาของรูนเทอร่าเนี่ยมันผ่านไปแล้วหลายร้อยหลายพันปีมากๆ เทียบกับ Zoe นะครับที่ล่อเล่ไปตามจักรวาลทำให้ช่วงเวลาของเธอเนี่ยมันเดินช้ากว่าคนปกติทำให้เธอนะครับมีอายุเพิ่มขึ้นเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะถ้าเกิดเทียบกับรูนเทอร่า และตัวของ Zoe นะครับที่เพิ่งกลับมาเนี่ยเธอก็อยากจะรับรู้ข่าวสารไงว่ามันมีเรื่องอะไรผ่านมามั่ง เธอนะครับก็เลยใช้พลังจาก Aspect of Twilight ในการส่องดูห้วงอดีตนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอนะครับก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการพิชิตโลกของมอร์เดไคเซอร์ การเปลี่ยนจาก Blessed Eye นะครับกลายเป็น Shadow Eye สงคราม Rune War หรือแม้แต่การก่อตั้งอาณาจักรเดมาเซีย โดยที่เธอนะครับก็ได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วก็รู้สึกว่าโลกใบนี้มันเริ่มมีสีสันมากขึ้น แต่ยังไงซะหน้าที่ของเธอนะครับก็คือ Messenger of Targon เธอนะครับต้องนำสารที่บอกถึงภยันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับรูนเทอร่าให้กับผู้คนของที่นี่ให้ได้รับรู้ แต่มันก็ดูไม่ค่อยมีสีสันใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเธอนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะเที่ยวเล่นอยู่ที่รูนเทอร่าสักพักก่อนแล้วค่อยไปทำหน้าที่ของเธอ จบไปสปอร์ตของ Zoe นะครับ เอาจริงการมาถึงของ Zoe เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสารให้กับรูนเทอร่าแล้วแหละว่ามันกำลังจะมีเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้น แต่เรื่องที่ไม่ดีนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดตอนช่วงเกร็ดน่ารู้นะครับ ต่อไปไปดูเรื่องสั้นของ Zoe กันดีกว่า เรื่องสั้นของ Zoe นะครับมีชื่อว่า Meet the Zoe ซึ่งเป็นเรื่องสั้นที่กล่าวถึงตัวของ Zoe นะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงรูนเทอร่าแบบใหม่ๆ เธอนะครับก็ได้อยู่เล่นกับพวกสรรพสัตว์นะแล้วก็ใช้พลังของเธอเนี่ยในการหยอกเล่นกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น แต่แล้วครับเธอนั้นก็ได้ไปพบเจอกับเด็กสองคนที่อยู่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเด็กชายกับเด็กหญิง ซึ่งในแบบแรกนะครับที่ตัวของ Zoe ได้เห็นตัวของเด็กชายเนี่ย ตัวของ Zoe นั้นได้บอกเลยนะครับว่าเด็กชายคนนี้เป็นเด็กชายที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความสง่ามากๆ เหมือนกับเป็นเด็กผู้เจิดจรัสอะไรประมาณนั้นน่ะทำให้ตัวของ Zoe นะครับรู้สึกสนใจเด็กคนนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กสาวที่ใส่ชุดสีแดง ซึ่งเด็กสองคนนี้กำลังเล่นสนุกกันอยู่ ตัวของ Zoe ที่อยากเล่นด้วยนะครับก็เลยปรากฏตัวไปหาเด็กสองคนนั้น ในตอนแรกครับเด็กชายกับเด็กหญิงเนี่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เรียกว่าโวกเวกโวยวายนะครับจนมีทหารเนี่ยเข้ามาหา ซึ่งทหารเหล่านั้นนะครับก็ตกใจในสิ่งที่ Zoe ทำก็คือเธอเนี่ยลอยกลางอากาศแล้วก็สามารถเสกของนู่นนี่นั่นได้ทำให้พวกเขานะครับคิดจะจับ Zoe เนี่ยไปต้องโทษประหาร แต่ Zoe ที่รู้ตัวนะครับแล้วก็เบื่อหน่ายในความไม่มีสีสันของพวกทหารเหล่านั้นเนี่ยเธอนะครับก็เลยอัญเชิญอุกกาบาตนะมาวนรอบๆหมู่บ้านก่อนที่จะทำลายล้างหมู่บ้านนั้นจนสิ้น เรียกว่าหมู่บ้านนั้นนี่ก็เกิดรูโหว่นะครับไปชั่วขณะหนึ่ง อ๋อแต่ข่าวดีก็คือเด็กสองคนนั้นนะครับยังมีชีวิตอยู่ แต่พวกทหารที่จะมาจับ Zoe นะครับนี่ตายเรียบเลยเอาเป็นว่าตัวของ Zoe นะครับก็รู้สึกผิดนะในสิ่งที่เธอทำแต่เธอนั้นก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่ เธอก็เลยบินออกไปจากหมู่บ้านนะครับแล้วก็ปล่อยให้รูโหว่ที่เธอทำเนี่ยมันยังเป็นอนุสรณ์สถานให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งเธอยังมีพูดด้วยนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยรูนี้นะครับจะทำให้คนของที่เนี่ยได้พบกับโวรูนต้นกำเนิดของรูนเทอร่านี่นะครับก็คือเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Meet the Zoe เอาจริงในตอนที่ประวัติของ Zoe แล้วก็เรื่องสั้นเนี่ยครับมาใหม่ๆและหลายคนก็สงสัยนะครับว่าไอ้ข้อมูลต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกันบ้าง โดยผมนะครับจะมาสรุปในช่วงต่อไปนั่นคือช่วงเกตนารู้นั่นแหละ โดยตัวของ Zoe นะครับถูกระบุว่าเป็นแชมเปี้ยนคนแรกที่มีตาสองสี โดยที่อันนี้นะครับไม่นับตัวของ Bitter Sweet Lulu ซึ่งอันนั้นเป็น skin ของ Lulu นะครับที่เป็น skin แรกที่มีแชมเปี้ยนตาสองสี แต่นอกจากนั้นนะครับตัวของ Zoe เนี่ยยังสามารถเปลี่ยนสีตาของเธอได้นะถ้าเกิดเธอนั้นตั้งใจ เพียงแต่ว่าเธอชอบสองสีนี้นะครับ เธอก็เลยคงไว้อย่างนั้นแหละเพื่อให้เธอนะครับมีเอกลักษณ์นั่นเอง นอกจากนี้นะครับปีเกิดของ Zoe เนี่ยจะอยู่ในช่วง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน เนื่องจากตัวของเธอนะครับเกิดก่อนที่จะมีสงครามดาคิน แล้วก็เกิดก่อนที่มอร์ไคเซอร์เนี่ยจะทำการ conquest ทั้งโลกเป็นรอบที่สองทำให้อายุจริงๆของ Zoe นะครับน่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปี และนอกจากนี้นะครับตามเนื้อเรื่องของเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าสนธยาแห่งเหล่าทวยเทพ ในเรื่องสั้นนั้นนะครับเราจะได้รู้จักกับ Aspect of Twilight อีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนั้นนะครับมีชื่อว่ามิชา โดยตอนนี้นะครับมีการยืนยันแล้วนะว่ามิชาเนี่ยเป็นคนละคนกับ Zoe ซึ่งมิชาคนนี้นะครับเป็นภาชนะเก่าของ Aspect of Twilight ซึ่งเธอนะครับมีหน้าที่ในการหยุดมหาสงครามดาคิน โดยการแนะนำพวกมนุษย์นะครับให้ใช้อาวุธของดาคินเนี่ยในการผนึกดาคินไว้ในสิ่งสิ่งนั้น และหลังจากที่มิชานะครับอาจจะตายหรือสลายไป ตัวของ Aspect of Twilight นะครับก็ได้เดินทางกลับไปยัง Celestial Realm จากนั้นก็ได้เจอตัวของ Zoe เนี่ยแหละ ส่วนเรื่องภัยร้ายที่ผมบอกไปในประวัติของ Zoe นะครับภัยร้ายเหล่านั้นนะครับก็คือพวกสิ่งมีชีวิตจาก The Void ภายหลังจากที่ Zoe นะครับเข้าเกมได้ประมาณสักหนึ่งปี ตัวละครอย่างไคสะนะครับก็ได้ตามเข้ามา ซึ่งมันก็จะได้มีการแบบอัปเดตเนื้อเรื่องของพวก Void แล้วก็อิคาเทีย ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับมันเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างใหญ่แต่เขาไม่ได้โปรโมทให้มันยิ่งใหญ่อะไรมาก แต่สรุปง่ายๆนะครับก็คือไอตัวตนที่มันเป็นภัยร้ายต่อ Runeterra เนี่ยก็คือพวก The Void นั่นแหละ ส่วนข้อมูลนะครับจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Meet the Zoe ตัวของเด็กชายกับเด็กหญิงที่ Zoe เป็นคนเจอนะครับมีความเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยคือเอสเรียวแล้วก็ลักซ์ ก็แปลว่าตัวของ Zoe นะครับน่าจะชื่นชอบเอสเรียวเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เอสเรียวนั้นยังเด็กเลย แล้วก็ไม่ค่อยถูกชะตากับลักซ์นะเพราะว่าลักซ์เนี่ยคือเด็กผู้หญิงที่อยู่กับเอสเรียวในตอนนั้นนั่นเอง ส่วนหมู่บ้านที่ Zoe นะครับทำการเรียกดวงดาวมาตกใส่เนี่ยก็คือหมู่บ้านแรกเริ่มนะครับของชาวเดมาเซีย ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับชื่อของ Zoe นะครับน่าจะได้ reference มาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งคำว่า Zoe นะครับจะมีความหมายว่าชีวิตหรือก็คือ life นั่นแหละอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ได้แถมๆนะอาหารโปรดของ Zoe นะครับก็คือช็อกโกแลต mooncake ซึ่งก็เป็นของหวานนะครับของพวกลูนาริ ก็จะประมาณนี้นะครับกับเนื้อเรื่องของ Zoe เป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในเกม LOL แล้วก็ในเกมการ์ดเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ชอบ deck ของ Zoe เหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลจากเกมการ์ดนะครับจริงๆแล้วตัวของ Zoe เนี่ยยังมีเพื่อนอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์หรือแม้แต่พวกคนของ Targon นะครับบางคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับ Zoe โดยใน splash art ของ pool party Zoe นะครับเพื่อนๆของ Zoe เนี่ยก็ได้มากันครบเลย เป็นตัวละครที่มีพลังอำนาจเยอะนะครับแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็รักสนุกเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับที่มีหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบในตัวนาง แต่ในวิดีโอนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คิดว่าในอนาคตครับตัวของ Zoe นั้นจะทำให้เอโซเนี่ยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของนางได้จริงๆ หรือนางแกจะทำให้สำเร็จกันแน่ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อันนี้สนุกๆนะ สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ใน Runeterra นะครับ